สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะพามาชม Roof Box นะคะ Toyota Veloz นะคะ คันนี้นะคะติดตั้ง Roof Box นะคะ ความยาวอยู่ที่ 185 เซนติเมตรโดยประมาณนะคะ แล้วก็ความกว้างของตัว Roof Box นะคะอยู่ที่ 87 เซนติเมตรโดยประมาณนะคะ ความสูงของตัว Roof Box นะคะอยู่ที่ 38 เซนติเมตรโดยประมาณนะคะ คันนี้นะคะพอติดรวมออกมาแล้วนะคะ ระยะความสูงนะคะ ตั้งแต่ล้อรถนะคะ ที่ติดพื้นดินจนสูงสุดของตัวกล่องด้านบนนะคะ ติดออกมาแล้วสูงอยู่ประมาณ 295 เซนติเมตรนะคะ คันนี้นะคะเราเลือกคานขวางทรง RB03 สีดำให้กับคุณลูกค้านะคะคานขวางตัวนี้นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ แล้วก็มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ ตัว roof box ของเราอันนี้นะคะ จะเปิดได้ทั้งหมด 2 ทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือด้านขวาของตัว roof box นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณลูกค้าจอดรถทางด้านซ้ายก็สามารถเปิดนำสัมภาระขึ้นลงรถได้นะคะ หรือจะจอดทางด้านขวาก็เปิดนำสัมภาระขึ้นลงรถได้นะคะ ล็อกด้วยระบบกุญแจนะคะ เปิดด้วยระบบโช้คอัพนะคะคานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่นะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นไอเทมที่ควรมีติดบ้านไว้นะคะ ติดรถไว้นะคะ เรายินดีดูแลยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ